ในที่สุดนะฮะกูระก็ได้จากเราไปอย่างจริง ๆ แล้ว ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาช่วยกันส่งน้องเนาะไม่ว่าจะเป็นการบอกลาใต้เม้นต์ในเพลง cover ของผมเนาะที่ส่งให้น้อง หรือจะเป็นการทำคลิปต่างๆ นานา ว่าน้องเนี่ยก็จะคงเป็นตำนานตลอดไปอะแต่ยังไงแล้วนะฮะมีพบมันก็ต้องมีจากแหละเนาะปาร์ตี้มันก็ต้องมีวันเลิกลาสุดท้ายแล้วคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นมีมของน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะและพวกเราก็จะก้าวเดินกันต่อไปนะมันก็เป็นอะไรที่มันน่าใจหายเหมือนกันนะยูทูบเบอร์ดีๆหลายๆคนเนี่ยค่อยๆต่างหายกันไปตามยุคตามสมัยสักวันหนึ่งผมเองก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแต่แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปภาพมีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันและพี่ชายผมในชีวิตจริงเขาก็เป็นพ่อหนุ่มมาดแมนเป็นผู้ชายที่แสนดีและก็ชอบกวนตีนคนอื่นไปเรื่อยมองอะไรว่าไอ้เกย์ฮะจะโดนตอกตัวเรื่องไงและนี่คือพี่ชายผมตอนอยู่ในดิสคอร์ด
ช่วยพาหนูแบกเกมหน่อยได้ไหมคะ หนูเล่นเกมไม่เก่งอะค่ะพี่ชาย
ฮัลโหลพี่ชายนั่นพี่จริงๆใช่ไหมนะทำไมกลายเป็นหญิงไปแล้วอะหุบปากนี่เชี่ยนี่ไม่รู้งานเลย คุณเชื่อหรือเปล่าว่านี่คือความจริงคนในเรื่องนี้แม่งมีมือถือใช้กันหมดแล้วแต่มึงรู้ไหมเวลาส่งข้อความด่วนๆอะรู้ไหมมันแชร์อะไรกัน นี่โลกมึงมีมือถือจอสัมผัสกันแล้วนะเว้ยถ่ายรูปแบบแช่เดียวอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยแต่มึงยังใช้โง่ในการส่งข้อความกันอยู่เนี่ยนะไม่มีแอปแบบนินจาแกมนินจาบุ๊กในโวนี้มึงมีนินจาทูบกันหรือยังเนี่ยมีเทคโนโลยีแต่ยังคงยึดติดกับของโบราณซะงั้นไปไม่สุดเฉย ป้ายทางไปห้องน้ำสุดอัจฉริยะที่ฝรั่งยืนงงคนไทยยืนอึ้ง toilet คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจ What is this ห้องน้ำ I don't know ต้องขอบอกเลยว่าไอคนที่แม่งมาเที่ยวแถวนี้เนี่ยแม่งงงแน่ๆและยิ่งไอคนที่แม่งไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยอ่ะมาเนี่ยมึงคิดว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะอะไรคือ toilet วะเนี่ยแล้วอะไรคือห้องน้ำมันก้าน ความรู้สึกของใครบางคนหลังปิดคอมมันก็จะแบบว่า วันนี้เกมสนุกมากเลยไปละแล้วเจอกันนะ <laughs> เพื่อนๆตอนนี้คุณกำลังกลับมาสู่โลกความเป็นจริงโลกที่ไม่แม้แต่จะใจดีกับคุณเลยสักครั้งที่มันพร้อมจะฉีกกระชากคุณและมันก็มาพร้อมกับสังคมที่แสนจะหลอกลวงมีเพียงสังคมหน้าคอมเท่านั้นที่คุณไว้ใจมันได้เอานะอย่างนั้นก็มี safe zone นะเพื่อนเอ็นดูเอ็นดูนะไม่อยากโตเลยฉันน่ะเริ่มจะหลงหนังสือเล่มนี้เข้าให้แล้วสิคือมันสนุกมากๆเลยแต่มันไม่ใช่สำหรับฉันไง คุณหลงหนังสือแต่ผมหลงทางเราไม่เหมือนกันเข้าใจความรู้สึกของมึงเลยมุกฝรั่งอะนะ ขอเล่นมีมของกูละหน่อยแล้วกันนะก็คนมันคิดถึงนี่นะหลายครั้งที่ฉลามถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดนักล่าแห่งท้องทะเล
ไม่เคยได้ยินกันมาก่อนเหรอ ว่าฉันน่ะคือสุดยอดนักล่าแห่งท้องทะเลเชียวนะ
แต่ทว่ายังมีบางสิ่ง เอ้ยเอ็งลืมอัวหรือเปล่า
นั่นอะไรอ่ะ
ใช่ครับฉลามเนี่ยมันจะถูกล่าโดยวาฬเพชฌฆาต
อย่าทำอะไรเขาเลยนะ
คิดถึงกูล่านะครับแป๊บแป๊บแป๊บผ่านมาสิบกว่าวันแล้วเนี่ยรวมห้าวิธีปลอบใจเพื่อนยามเพื่อนอกหักวิธีที่หนึ่งนี่มึงแต่งตัวเป็นหญิงทำไมเนี่ยเพื่อนไม่ต้องเศร้าไปนะเพื่อนเดี๋ยววันนี้เนี่ยกูจะพามึงขึ้นสวรรค์เองเอาล่ะเรามาทำจนลืมอีนั่นกันเลยดีกว่าเพื่อนแต่เพื่อนกูก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยสักหน่อยแล้วกันมึงต้องต่อต้านมันจะเข้าร่วมสิวะ ตอนนี้ผมกำลังอับจนทางปัญญาว่าจะหาเงินที่ไหนมาซื้อ figure อาเนียหนึ่งต่อหนึ่งได้วันนี้แต่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมยังเหลือสินค้าชิ้นสุดท้ายที่ผมกะจะเก็บไว้กินนะเนี่ยเขาน่าจะทำธุรกิจเนื้อสัตว์ไม่ก็อาหารนะเนี่ยเอาละหนุ่มถึงเวลาของนายแล้วออกมาเจออิสรภาพในที่สุดผมก็ได้ออกไปเจอแสงอาทิตย์สักทีแต่เลือดจะนี่น่าจะหวานนะเนี่ยแต่ช่างเหอะเพื่ออาเนียทำได้ทุกอย่างมึงเป็นพ่อค้าแวมไพร์ได้ไงวะเนี่ยคนทำมีมึงทำมา dark หลายอันแล้วนะเนี่ยและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อนั่งเก้าอี้งานวันนั้นน่ะความรู้สึกมันก็จะแบบว่า ใช่ครับตอนมึงนั่งไปนานๆเนี่ยเหมือนก้นไม่มีก้นเลยเว้ยเหมือนกระดูกตรงส่วนนั้นเนี่ยมันโดนกับเก้าอี้โดยตรงแล้วแม่งแทงตูดกูแม่งโคตรเจ็บเลยทางแก้คือเวลานั่งเนี่ยมึงต้องขยับไปต้องขยับมาเว้ยเพื่อไม่ให้มึงเจ็บตูดมากนั่นเองคำพูดกูมารู้สึกแปลกๆนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะฮะ พวกคุณจงตอบมาสิว่าใครรวยที่สุดในโลกกอไก่มิสเตอร์บิ๊กคอควายเสี่ยโป้เสียกำมะลอ
ไอสัตว์เสียโป้เสียกำมะลอนี่เงินกูได้ทับทับพ่อมึงตาย
ขอไข่เศรษฐีโดโดไอเชี่ยเอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยแม่งเต็ม feed กูไปหมดเลยเนี่ย
โดแล้วเป่าคาถา
ดีโดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า
อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสีภาค
เป็นจตุราชาแท้ๆแต่ทะลึ่งมีกันห้าคนเนี่ยนะฟุกุโทมิโอซาโอะทอมมี่คามิยามะจิโร่ทามิอิกามารุอิกาจันและยูริงาโอกาชินยูริและคนสุดท้ายโมจิมาซาฮิโร่ไม่มี code name คำว่าจัตุน่ะมันแปลว่าสี่นะเว้ยและรวมกับราชาเนี่ยมันแปลว่ามีสี่ราชาไม่ใช่หรือแล้วมันมีกฎข้อไหนที่บอกว่าสี่จตุราชาต้องมีแค่สี่คนอย่างนั้นเหรองั้นทำไมปลาทูที่มีตัวเดียวถึงใช้ชื่อว่าปลาทูอยู่นะเฮ้ยฟังให้ดีนะไหนๆเราก็ไม่ใช่จตุราชาอยู่แล้วจะมีคนเพิ่มไปมากกว่านี้มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่นะมันเป็นแค่เพียงคำที่ใช้ตั้งชื่อไม่ได้กำหนดชะตากรรมใครซะหน่อยถูกมาคือมึงก็แค่อยากใช้ชื่อจตุราชาเพราะว่ามันเท่ดีใช่ไหมล่ะแต่ว่ามึงอยากให้มันมีห้าคนก็นอสนนอแคร์เนี่ยครับมึงไม่ได้สนความหมายมันอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะตุกไปแบบว่าอะไรอ่ะอยากใช้มึงก็ใช้ไปดิ บอกเลยว่าถ้ายิงปืนด้วยวิธีนี้ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางพลาดเป้าแน่นอนเพราะตัวเราน่ะมีสิ่งนี้อยู่ยังไงล่ะ หมวกเท่ดีนี่วัยรุ่นยิงทีมีฟินทุกดอกกูบอกเลยยิงทีไรเนี่ยฟินหัวทุกรอบเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่ะอย่ายิงสะบัดบ่อยนะฮะกูอิจฉา รูปไม่สามารถทำให้คนทุกคนนั้นมีความรู้สึกได้ไอ้รูปที่ว่าโอ้พ่อหนุ่มที่น่าสงสารแฟนเองเป็นของอัวนะคุณคุณทำอย่างนี้ทำไมอ่ะผมรักคุณมากเลยนะเพราะคุณชอบอ่าน เอ็น ที อาร์ บ่อยๆยังไงล่ะแล้วทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าคนที่มันโดน เอ็น ที อาร์ น่ะมันรู้สึกยังไงไม่น่าอ่าน เอ็น ที อาร์ เยอะเลยเวรกรรมตามสนองเหรอเนี่ย มนุษย์มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนักปรัชญาชีวิตมนุษย์เรานั้นมีคุณค่าพวกเราต่างเดินในเส้นทางของชีวิตจงสร้างเป้าหมายและก้าวเดินต่อไปและในเชิงของนักชีวิทยาล่ะมันคือเชี่ยอะไรวะมันน่าจะเป็นนักชีววิทยาแหละมั้งใช่พวกเราอยู่เพื่อหี